สักเท่าไหร่ พ่อผุยก็ไม่อาจที่จะตื่นมาคุยกับท่านขุนลำพองได้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะยิงขนาดนั้นเลยอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้พ่อผุย พ่อผุยตายแล้วจ้ะท่านขุนลำพอง
ตะผุยตาย เอ้ย
จะโดนข้างหน้าเกิดบันตุยุม
เฮ้ย เอ้า แล้วถ้าตะผุยตาย ใครจะจ่ายหนี้หลวงลำโพงอ่ะ
ไอ้คือพนักกิจโตวะ
ท่านขุนลำพอง ท่านขุนลำพองไม่ต้องกลัวเรื่องหนี้เรื่องสินนะคะ ต่อให้แม้ว่าพ่อผุยตายไปแล้วแพรสัญญา แพรจะทำงานหาเงิน มาใช้หนี้แทนพ่อผุยเอง
โอ้โหแพรวถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรแพรวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้
เงบเฮ้ย
เดี๋ยวหลวงลำพองจะจัดงานศพให้ตาผุยเอง ไม่ต้องห่วงแพรวไม่ต้องมาหมดเงินสักบาทเดี๋ยวไอ้นี่ไป นิมนต์พระนิมนต์อาจารย์มา
เงบเฮ้ยเลย
ใช่
เงบปีกบาลเงี้ยเนี่ย
อ้าว
แกให้พงสะอาดมันก็เงยนะ บ่าพงมโรนะลิงว่าปรึก
แจกจะได้
อาพงขาโคลนแบบเพื่อนเงือบ
ท่านขุนลำพองพูดจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
อันกล่าวตัว
แพรวถ้าอย่างนั้นแล้ว
เธอยังไง
แพรวขอบคุณท่านขุนลำพองนะคะ
แล้วเธอวันเดียวกันไรเลยนะ
เอาอย่างนี้นะแพรว
เองพูดนะ
ถ้าผุยตาย เพราะฉะนั้นแล้วแพรวต้องเป็นคนรับผิดชอบหนี้พวกนี้ แพรวจงติดตามพี่ เข้าไปอยู่บ้านหลวงลำพอง ไปเป็นคนใช้ให้หลวงลำพอง ขัดดอกแทนหนี้ของพ่อผุย
จะขโมยเยอะตัวพัง
เดี๋ยว
ท่านขุนลำพอง
เออ ลูกขโมยจานกรอบไปอยู่ก็
จ๋าแพรว
หากแม้ว่านี่ มันคือหนทางเดียวที่จะทำให้แพรวคนนี้ได้ใช้หนี้แทนพ่อผุย และเป็นทางเดียวที่แพรวคนนี้จะตอบแทนบุญคุณของพ่อผุย
ระเบิด
ใช่
ได้
ไอ้ก้อนแนวเงือบ
จ้ะแพรวจ๋า
มันก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น แพรวจะยอมไปเป็นคนรับใช้ให้กับท่านขุนลำพอง
เย้
เอากี่เงือบตักมูลมูลเสกยี่ยี่ปักสมอง
แต่ว่าขอให้แพรว ให้แพรวได้จัดงานศพของพ่อก่อนได้ไหม
ได้จ้ะแพรวจ๋า
แพรว
แต่
หากแม้
เดี๋ยว
แพรวแพรวไม่มีเงินเลย
พี่ ไม่มีเงินเลย
หากแม้นว่าแพรวรักพี่
รักกูอี มึงอย่านะกูบอกไว้เลยนะคนนี้ห้ามไอ้ไอ้ก้าเตรียมจัดงานศพให้ยิ่งใหญ่เลย
งานศพ
ใช่
เงบเงยแล้วหนอปิจบาลเลยไงมันกล่าวแต่จองกองเงบรู้อย่างไร
เออว่าลูก
เอาล่ะจับตะผุยนอนเลยดิไอ้ก้า
หุ้ย เอ๊ะงานจะเงี้ยจะเงาะยังมีไก่กออยู่นี่ ช่วยอันลือได้ก็ได้
ลือนะตัวอาจารย์เราไอ้มันน้ำเพลาน้ำอ้อยสักได้
ตัวอาจารย์
เออ
โอ้ยช่วยนะโอ้ยรอปภไม่โนร้อย
អាទៅនេះររពផអពផរធ្វើអុយតែប្រាប់ផ្លូវអញមករលីគេមក ត្រូវ ទីខ្មោចដល់គោក
អញ ទៅរក អញទៅរកអាចារ្យសិន
คนไหนว่าบอกทาง
ចាំបានតែគ្នាហើយក៏ធួនមកដែរគឺដាក់កយូរ
เอาล่ะแพ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่หลวงลำโพงจะจัดการงานศพให้เอง
แพรวขอบคุณนะคะที่คุณลำพอง
หน่วย
ที่อุตส่าห์เมตตาจัดงานศพ
เธอยังนา
ให้
ที่ไม่มี
เกิดแผล
กับพ่อ
ไม่มี
เว้ย
ผุย
ปัญหาแค่นี้ขนนักแข้งพี่ไม่ร่วงเลย
แต่เรื่อง แต่เรื่องรูปเรื่องกายเฮ้ยแต่พู
กูให้ไป ไอ้ตา
เฮ้ย เท่าโรยชกความหนองขโมยเฮ้ย
มึงทำอะไรวะ
ขโมยกับบ้านเงือบกับกระปูน
เออก็ไปเด็กเปลือกตามไว้เนาะ
เอ้อัน ยัยหนองขโมยไอ้ไม่หมดสู้
เอ้ตา
โอ้ย
อันจะรู้อาจารย์เฮ้ยมันว่าง
ชก มือหนูเด็กสะดึงรึงโอ้ยแม่อัน ขโมย
เอ้ยมันตายยังเนี่ย
ขโมยถอยทะ
ไอ้ปุ๋ยตายยัง
เนี่ยแกไปหรือบันโมกเนาะ
ทำเชฟติดมุย ขโมยนี่คลั่ง
เอ๊ะขโมยพนาจากเนี่ยเดือย
ใช่ปะไงรึงจอมเดือนบานเต้นรอาจารย์
รึงกระนะ
รึงตรากำจับมือนี่
รึงเมนาเรงจิโก้
ไม่แต่จับเนื้อแต่ขโมยสรอที่มือตา
ไอ้อาตอนงบมือนางโกวะเราจิโก้
อีมือหนอ
รถโอ้ย
ใหญ่อาบอลเจียบอลล้ออะไรกันเลย
อันจะรออาจารย์ให้มันเนียน
อาจารย์เมียน
อืมอาจารย์อะไรน้ำลูกครูตะไบตะไบตะนี่ลูก
อาจารย์ก็รู้สิจะรับเราสัตว์อัน
แล้วมึงเอาฉนังมาทำไมวะ
ยกมาตุ้มปลึง
อาเองก็บูอยู่เฮยตอบ
บูอยู่ไอ้บูปีนาทีนะเอง
ก็เธอจะนาอาจารย์มันเมียนเฮยปูเฮยโอ้ยเฮยก็เด้งคลาวะขังลูกจององพระ
นี่ทีนี้ก็ไม่ท่าแต่เพราะเลยเศร้าอันจะดิ่ง
เด้งคละรวยนำขโมยตัวเมียนตัวโอ้ยเองไงนงขโมยเด้งเรื่องละรวย
เด้งให้
อันไงนงขโมยเด้งเรื่องได้หรือ
บ่มันช่วยลงเงือบมือว่าแต่งน้ำเต้า
อากิบันนี่เธอคลวนอย่างจักรยานตะรุย โอ้ยดาใบแค่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเอาศพไปเนี่ย
โรยโมนงจองนี่รีบดวงปลื้ม
เฮ้ย เน่
อันตุกุยขนมเฮียนกุยบิดคลังเตขโมยทักบิด
ขโมยนี่พูดเสอะไรปลาย เน่อันตุโรลงศพมันเมียนให้เมียนตะกลาประหอกดาบ้าน
เอ๊ะ บรกลอมอาที่ในโรงกอลีงที่ เปรรูปขโมย
អត់ត្រយទៀត
โยไอ้นี่สปวดสบายเขาเอาเขาโอ้ยมริดตก
โอ้เมนเมน ขโมยល្អនៅក្រែងខ្មោចបាត់
ทำศพเป็นไหมเนี่ย
เงือบมันแหน่งบรอยยังไง
ไอ้ตอนมึงทำดีๆนะ
ชอบฉัน เนาะเมนสบายโสดติดขโมย ใส่ซอยดาวบ้านเป็นมัน ชกกรุบขโมย
เฮ้ย อันนี้ นี่นี่นี่
ของพ่อผุยอยู่ทางโน้นจ้ะ
เย่ไอ้ไหนนี่ มึงนี่ไม่ได้เลยกับแพรวอ่ะ เอ้ เฮ้ย
โอ้ย
อามาจ้า
เฮาสนมก็ได้เฮาเอาจ้าเฮาโอ้ยก็ได้เฮาอาจ้าที่ยังไงยังพูดตามกระบาล
ក៏ធ្វើរមិចទេខ្មោច
ทำยังไงบ้างเนี่ย
គ្នាមិនយ៉ាក្រមមានសពុតសោអាវស្បៃយកកញ្ជ្រៀងមករុំធ្វើខកក្នុងបាទអុយ
យាយតែពេលដកពេលដីណាបានដាំទឹកឧបលោកយកទឹកໄວមកចេះ
អានេះទឹកឧបវង
แล้วต้มน้ำหรือยัง
នេះទឹកនេះក្តៅជាងទឹកស្ងទៀត
จริงเหรอวะ
មែនរយមិនភ្លក់អឺមែនហើយ
ថាខ្មោចដល់ថ្នូរទេសិនណាពេក
អុយទី
នេះសពុតសោអាវស្បៃ
អឺ
ណាផៃយកមក
เฮ้ย เอามาพาผีไปเผาเนี่ย
ដេញណាខ្មោចទូយូរប្លាគីងយកដុតឬគេយកអាំង
អូអាកចៃតាត្រី
เฮ้ยตาม
ไม่អារ
ศพมัดศพมึงไปมัดตัวเองทำไม
มันเองเฮ้ยอีน่าตีนตรุยโยโม
អាទីនអាត្រួយទៀត
เออដាក់ដៃខ្មោចណូទៅនោះ
ខ្មោចអាគេបាញ់នេះយ៉ាក់
អូហៅខ្មោចណូដៃសៃពើតខ្មោចនេះក៏ចាប់តែកដោ
มึงเนี่ย เอ้ไอ้นี่
គុណដងដាច់ខ្យល់ក៏មិនយកអុយគេងអស់
โอ้โหเมื่อพอแล้วมึงไม่ต้องไป ตามเอาเครื่องเงินเข้าเลย
ត្រួយបកាផតអរេងផ្លែមកលើយនេះបកាវាផតមានតែផ្លែមកអរេងធ្វើយ៉ាងម៉េចទេយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏សំពីទៅអរេងជឹមបកាឆ្នាំក្រោយសឹមយកថ្មី
អានេះប្រហែលគ្រាប់ទាំងអស់
ទាំងអស់ច្រើនគ្រាប់ហើយ
ចុះឯក្រមទីពីរគ្រាប់
អូអានោះសឹមយ៉ាក់ដាក់តូនដាក់ទេង
แต่เพลงนี้ไม่จะเวงจริง
គេហើយត្រសក់សរោវាប៉ះទឹកវាចោះហើយអាឡងបើមើលបើខ្មៅចុងនេះទៅទៅមិនជីកមិនអុយតាមតែឯងមើលប៉ិនខេម
สวดได้แล้ว
ខ្មោចឲ្យ ក្បាលធំលើខ្មោច
อ่ะ ก็ขโมยเงือบต่างสอง เนียง โมกทางนี้ทางจงจึงนี่
อะไรนะจ๊ะ
มาทาง
พูดพูดภาษาไทย
มานั่งทางฉงเชิง
มาทาง มาทางนั่งทางทิศตะวันจีนนี่
วันกินที่โดนนี่นู้
เออตะวันตกอันทางตะวัน
ให้แพลวไปนั่งข้างหลังใช่ไหม
มา
เธออ้อยเน่งเรื่อง
ว้าตะกลางขโมย
ไอ้ก้ารักมึงดี
ครับ
ไอ้นายนี่
โอ้อัตตุเนื้อตลังขโมย
ถ้าผุยเนี่ยถ้าผุยก็ตามกูอ่ะ
ผมเจีย
เออตีนยูทูบมาอันน้องเธอถือกุปโลก
แต่เจีย เจียให้ไปอันกำลังขโมยไปอันเทียบขนองขโมยและคำเงินไงเนาะ
ไอ้นั่นมันหมา
เฮ้ยลืม ขโมยน้องลวกเมนเทนนะ
ผีกูจะหลับจริงแล้ว
เนี่ยเอ้ยกัดยอดกัดเริ่มเจ้าเธออย่างนาเดี๋ยวเราเกิดเธอบนโมพเน่อย่างนาอย่างไหนก็เอาเงินทำไม
มึงพูดภาษาไทยนี่
ครับ
ยังไงยังไงพ่อสิ้นบุญแล้วก็
ครับ
ถ้ากลัวเหงากลัวอะไรก็หาคนมาอยู่บ้านด้วย
เอ็งถ่าโอ้ย เฮ้ยสั้นสั้นสั้น เอ็งถ่าโอ้ยจัดโอ้ย
จัดเจิดจัดเลิม
โอ้ไอ้ตัวเลือกจุดไปจอยจุเลย
เอามาเลยวางนี่
เธอ Happy birth
Happy birthday to you
มานี่ นี่
ลาเถิดอาจารย์บร
ผีกูจะเน่าก่อนไหมเนี่ย
โอ้ มือในสบายรองตุ้มเลยเนอะ
นะโมตัสสะ
มะม่วงจากจะลงนะมึงรู้หรือเปล่า
นะโมตัสสะระหังตองตองสัพพิโตกุตรุยตดมองอมสติสวาหายา សពឃើញមុំមុំទៅមើលកកសពឃើញត្រកត្រកអើយត្រកត្រីសពឃើញយាយយាយហើយនុយវេត
เมนโกดัดชอบใหญ่บนเรือบสเวตพลัง
អមពងប៉ាំងស្រាំងនៅក្រមដីចាប់ប៉ានុក្របីគឺទិចចុះក្រម ឡាឡាគីគង កូនមួយទេសវត្ថីកូនក្រូចវាមិនដែលយំចាប់ប៉ះកូនក្រុមយំក្រញីអមសជីសវាហាយា
ใจจุยเธอ มึงลูกศิษย์พระองค์ไหนวะ
วนไปบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
อันนี้ทำพิธีได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
แหม
แล้วทำพิธีแบบนี้แพรก็ทำได้ไม่ต้องหามาด้วย
นี่
กงโกยกับกงโกย
เจ้าเจ้า เฮ้ยไอ้ตาเดี๋ยว
จริงๆไม่ต้องหามาหามาเลยก็ได้เนี่ย
ไอ้ มึง มึงให้อาจารย์ผู้หญิงทำ
โอ้ អញអើយកងគួយក៏កងគួយ
แพรวคาถาเอาผีว่าอะไรนะเจ้าเมื่อกี้
โอ้โหแค่นี้ไม่ต้องหามาก็ได้นะแม่เนาะ
ขโมยเอาวิ่งก็ตามกุกขโมย
กงโกยกงโกย
กงโกย
โกยขโมยขมิ
จินันทาลาลากงกุยนะเย็นเรา
อาคอร์ดิตอาจารย์ จัดโอ้ยกระโทษด้วยนะ
ไป แล้ว
เตือนเตือนรีบแต่บัด
สาธุ
น้องพลิกร้อยสาม
สาธุ
จับได้ขโมยเบมู
กี่ยาม
ยี่ยอใจตะกาแซ่
จะไอ้เซ่ สไรปเนียงยัวปะไดอ้อยยัวยังบางมาดมหาสักบางหนึ่งสมจางยัวยังบางฉลางกูรุมขึ้นเนีย
เนียน รดน้ำให้พอ
ได้จ้ะลุงลุงไปนั่งตรงนั้นสิจ้ะ ถูกต้องจ้ะลุงแล้วลุงเอามือมาจ้ะ แพลวทำไม่เป็นไงลองทำกับมือลุงก่อนนะแบบนี้ใช่ไหมลุง
เกิดเงียบนี่ไอ้ขโมยแน่
ដៃខ្មោចយ៉ាងមើមគញ៉ៃ
พ่อไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะพ่อ
អូផ្លូវត្រាសនុក
ขอให้พ่อโหสิ
ไม่ต้องเสียใจนะแพรว
เรานาซอก
เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง
ទៅនៅតែភួយនៅបាក់ហូមព្រែវទេតែយើងយកធ្វើប្រពន្ធ
ไม่อาจได้เจียล
យំខ្លាំងទេ
អញខ្នង
នោះចាំយំព្រមហ៊ីនហឺស្រោច
ขอให้ตะผุย ดำเนินทางโดยปลอดภัย ตรงไหนรกอย่าไป
អាភពផងងើបមិនមិនងើប
ตรงไหนเหนื่อยค่อยไป
เออយ៉ាងណាអេងនោះមិនមិនងឹប
สู้เขาไม่ไหวก็ไปซะ เดินทางปลอดภัยปุ๋ย
ស្រកអញទេក៏ដោយម៉ែនឹងដាច់ខ្យល់ម៉ែអើយស៊ូគេមករួចក៏ទៅទៅចោះម៉ែងើបក្បាលអុយអញទៅណា
ចេះរត់បានញ៉ៃ
ไปเลย
ពីមហាសែម
អឺពុយអើយងឹបតយក៏ប្រាប់យើងខ្លះកុំឲ្យយើងទីងឆិតទៅឆិតមកខ្លាំងមកពីគេមកច្រើនហើយ
នេះគេធ្វើលេខសង
សងសងអុយ
សងស៊ូនឲ្យតាមត្រូវនៅខ្មោចអញតាមទៅមូនមកលងឹបទៀត
ប្រាប់ខ្មោចឡោះធ្វើយ៉ាងណាពងយើង
អឺឯងនេះសែងឯងហាក់ធំជាងខ្មោច
เอาผีไปนี่ต้องโห่ไหม
จำขโมยเกือบชั้นแต่ยืนโห
กี่แซงของนามุน
แซงโยจึงดอมุนยกมาข้างแน่
ยกไหวเปล่า เฮ้ย ทำทำผุยดีดี โอ้ยนี่นี่
อันกุ้ยได้อันกุ้ยก็ขโมยเอาไป
หัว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 พักหัว
เลี้ยงกันตีน
ขโมยก็ออก
พูดภาษาไทยสิ
ถือเทียน
ผุยเอ้ย พเราตราสนกสรกตราสบาย
แพรวแพรวถือเทียนนำหน้าขบวนเลยจ้ะ
โรคติดมาอึบติด
ฝากด้วยนะไอ้ตอน
เออตัวตรงให้ขโมย